วัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เราจะทำเมนูพิเศษอาหารแอฟริกานะครับ ผมฝากติดตามด้วยนะครับ เราจะใช้เผือกนะครับ ดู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  นี่ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ครับท่านผู้ชมเวลาซื้อเผือกนี่นี่นี่เห็นไหมต้องมันต้มก่อนต้มก่อนให้มันสุกนะครับผม ครับเพื่อทำซุปนะครับ นี่ผ้าขี้ริ้วนะครับ นี่เห็นไหม แล้วนี่ก็คือนางบัวนางบัวนะครับ แล้วปลานะครับ คือต้องใช้ตามซุปที่ต้องกินครับอันนั้นนะครับฝากติดตามด้วยครับผม หลังจากที่มันต้มเสร็จนะครับ ต้องมาปอกเปลือกออกนะครับผม เราต้องทุบทุบทุบ <laughs> นะครับผมทุบให้มันแบบว่า ทุบทุบให้มันอ่อนนุ่มนะครับผม เหมือนข้าวเหนียวไทยแต่ไม่ใช่ อันนี้มันจะนุ่มกว่าข้าวเหนียวไทยนะครับผม แล้วนี่เวลาเสร็จเราต้องเอาออกมาเลยนะครับ เห็นไหมเห็นไหมมันนุ่มเกิน เหมือนจะเอาไปป้อนเด็กน้อย นี่ใบตองนะครับ หรือเรียกว่าอะไรนะใบกล้วยนะครับ ต้องเอามาอบอบนะครับ อบอย่างนี้เลยอบอุ่นให้มันอ่อนนะครับ ผมเพราะว่าต้องนี่ต้องเอามาใช้แบบนี้นะครับ ผมถ้าไม่อบนะครับ มันจะกัดตอนเวลาจะใช้นะครับ ผมแต่แบบนี้มันจะทำให้มันอ่อนแล้วใช้ได้แบบนี้เลยนะครับ ส่วนมากที่บ้านผมต้องใช้วิธีนี้เก็บไว้นะครับ สามารถเก็บในตู้เย็นแล้วก็เอามากินตอนอยากจะกินเลยนะครับ ผมดูให้ดีๆเผื่อคนไทยคนไหนที่อยากจะทำอาหารแอฟริกากินเลยนะครับ โอ้โห ที่บ้านผมนะบอกตรงๆนี่ก็คือเมนูหลักๆเลยนะครับ
เริ่มจะทำซุปนะครับผมซุปดูดูด้วยครับผม
แล้วนี่เวลาทำซุปอันนี้นะ มันต้องใช้อันนี้เลยนะครับ
นี่น้ำที่ใช้ต้มอันนี้นะครับ ผมฝากติดตามด้วยนะครับ นี่นะครับ ดูดู อันนี้เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ภาษาไทยนะครับเดี๋ยวผมหาใน Google เดี๋ยวใส่
That one wey dem no ball.
นี่น้ำมันนะครับน้ำซุป
No, make you say
นี่ใส่ด้วยนะครับน้ำซุป นี่
I don talk so. I like ball eh.
เห็นไหม เวลาเข้าไปมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ
I feel happy die
ผม
that ball. No be say
ใช่ แต่นี่ก็ใส่น้ำมันใส่น้ำมันแล้วนะครับน้ำมัน
no, I go play now.
แดง
Even I go stand one place so now football play with them.
นิดนึงนะครับ
But na team I wan play on the four with them.
นี่
So
ของแท้เลยครับ
I people the first man call them football play with them.
ผสมนะครับ ให้สีมันเข้า
You understand no?
กันนะครับผมนี่เห็นไหม สีออกมาแล้วออกมาแล้ว
Yes.
นี่เลยดูดูดูนะครับ โอ้ ของแท้เลยครับ นี่ของแท้เลย ผมลืมบอกนะครับ
Wow, Reggie.
ว่าใช้น้ำมันอะไรนะครับ
Regina.
ดูนะครับ ผมลืมบอกอันนี้นะครับ นี่แหละน้ำมันอันนี้ ใช้น้ำมันนี้ ผมลืมใส่ ตอนใส่นะครับ
I dey happy say you be but I
ทำเรื่อยๆจนกว่ามันจะเข้ากันได้นะครับ
Yes. But I prefer say you drink na the Reggie.
ของแท้ว่ะ นี่มันก็มันจะเข้ากันได้เลยครับผม ดูเลยอยากดื่ม เครื่องนะครับเครื่องนะครับผมเครื่องซุปนะไม่รู้มันมีอะไรอย่างที่รวมด้วยกันนะครับ นี่เลยนะครับจะใส่เลยเครื่องนะครับ ทำให้มันอร่อยนะครับผมนี่เลยครับ เห็นไหม ต้องใส่ให้มันเข้ากันเลย
East Africa, they don't know that place.
นี่
I saw when I go speak now.
เข้ากันเลยเริ่มเข้ากันเลยครับผม ดูดูดู
Africa is not for beginners.
โอ้
You know say na now e don start to be so.
ครับแม็กกี้นะครับใส่แม็กกี้ด้วยนะครับผม แล้วแม็กกี้เราจะใส่ตรงนี้นะครับเพราะว่าเราจะเอาใส่ให้มันเข้ากัน ใส่แล้ว ต้องอย่างนี้เลยครับ ให้มันเข้ากันเลยครับ
Dada Ogu.
นี่นะครับ
Oh, Amadu Ahare. Say, they not destroy for Bible for how long so?
อร่อยเลยครับ
Just say do the same thing. Go swear for Ogu, then put that thing. That thing
พอแล้วพอแล้วครับ
I say for
นี่นะครับ
Go for some my you see some play don.
ให้มันแบบพอกินได้เลยนะครับผมนี่ โอ้
ใส่เครื่องใส่ทุกอย่างเสร็จก็ต้องเอามาปั่นเลยนะครับมันจะได้เข้ากันได้เลยนะครับเสร็จแล้วก็เอามาใส่นี่เลยนะครับ นี่ก็คือตอนสุดท้ายเรื่องทำซุปนะครับผมนี่เสร็จแล้ว นี่พริกนะครับผมกินกับพริกนี่โคตรอร่อยมากเลยครับผมนี่เสร็จแล้ว
นี่นะครับเริ่มต้นจะกินนะครับนี่วิธีการกินนะครับใส่เลยปุ๊บ นี่เห็นไหมเราดูใช้มือนะครับ มันต้องทำให้เป็นวงกลมเลยนะครับหรือเป็นวงนะครับให้ข้างในมันมีแบบเป็นยางรถดูไหมมันเป็นยางรถเลยดูวิธีทำนะครับ นี่ แล้วสุดท้ายเปิดอย่างนี้เลยเปิดอย่างนี้เลยเปิดอย่างนี้เลยครับนี่ไงเห็นไหมแล้วใส่ซุปตรงนี้เลยนะครับผมดูนะครับ ดูนะครับท่านผู้ชม โอ้ยเนาะดูแล้วอยากจะกินเลยครับผมนี่ ของแท้เลยว่ะแล้วมีพริกนะครับเห็นพริกไหมนี่เลยของแท้เลยนะครับใส่เลย แซ่บมาก ติดตามด้วย นี่นะครับ แบบนี้นั่งกินข้าวไม่อร่อยนะครับ ต้องยืนเลยครับ นี่ใส่พริกนะครับ ใส่เลย ใส่พริก ชอบเผ็ดๆ นี่ ดูวิธีการนะ เอาอย่างนี้เลย ใส่ข้างใน อร่อยมากเลยครับท่านผู้ชม นะ นี่ด้วย นี่เลยครับท่านผู้ชม แซ่บเลย ก็คือบ้านผมนี่หลักๆ เลยนะครับ แบบเมนูหลักๆ กิน กิน ดื่ม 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 กินแล้ว กินแล้วกันกบ ครับ สุดยอดเลยครับ เสร็จแล้ว ของแท้ครับ